สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับยุ้ยและน้องนะคะ กับรายการ Choice Sport Update ค่ะ และแน่นอนว่ามาพบกันแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีกิจกรรมดีๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาให้ทุกคนนะคะ ได้ชมกัน ซึ่งวันนี้นะคะ กิจกรรมข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่ากิจกรรมอะไรเอ่ย
Wake board ค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราสองคนค่ะอยู่ที่ไทยเวกพาร์คนะคะที่คลองหกปทุมธานีนี่เองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว ยุ้ยไหวไหมคะ
ไหวแน่นอน
น้องไหวไหมคะ
ไม่ไหวไม่ไหวนี่ไม่ไหวตลอด นี่ดูข้างหลังนี่หน้ามันมากเลยอ่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงเล่นหรือเปล่า เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นะคะ ต้องใช้คนที่มีกำลังแขนนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็คนที่ไม่มีทักษะเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราตามไปดูแล้วกัน
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราหิวมากเลยนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะไปกินกันค่ะ แต่ว่าเมนูที่เราจะกินกันวันนี้นะคะ จะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมค่ะ
ตามเราสองคนมาเลย ไปกินกันดีกว่า
มาแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชม ด้านหลังนะคะ เป็นกิจกรรม adventure แบบนี้ แต่ด้านหน้าเราสองคนตรงนี้ค่ะ
ทะเลน
อาหารน่าทานมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ และเรามาเริ่มกันที่จานแรกเลยนะคะ จานนี้คือกุ้งทอดครีมสลัดค่ะ ไม่เราก็มีวิธีทานอ่ะมาเร็วมาเร็ว
ไม่เอาสิ ต้องสวยๆหน่อย
<laughs> อ่ะโยน
นี่วิธีทานนะคะ ก็ต้อง
อุ๊ยลืมจุ่มครีมอ่ะ
ครีมสลัดนะคะ เดี๋ยวขอทานสวยๆหน่อย
ใช้ได้ค่ะกินกับคำกินแบบที่ไม่แบบต้องจุ่มน้ำสลัดก็อร่อยแล้วอ่ะ
น่าทานมากๆค่ะ แกะตัวไว้นะคะ ทานหาง
<laughs>